สำนักข่าว Fresh News สื่อกัมพูชาได้เผยภาพ พร้อมกับข้อความระบุว่าชาวกัมพูชารวมถึงชาวต่างชาติที่อาศัยแล้วก็ทำงานอยู่ในเสียมราช ออกมารวมตัวกันจุดเทียนค่ะ เพื่อแสดงความไว้อาลัยต่อความสูญเสียจากการสู้รบ และเรียกร้องสันติภาพให้แก่ประชาชนชาวกัมพูชา เนตรภักตรารัฐมนตรีข้อมูลข่าวสารกัมพูชาเปิดเผยค่ะว่า ตัวเลขผู้อพยพหนีการสู้รบเพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ครัวเรือน หรือคิดเป็นกว่า หกแสนแปดพัน คนแล้วค่ะ ส่วนใหญ่นะคะก็เป็นผู้หญิงและเด็ก ด้านสถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสทั้งในไทยและกัมพูชาก็ได้มีการเผยแพร่แถลงการณ์โดยรัฐมนตรีต่างประเทศฝรั่งเศสระบุว่าตนได้ต่อสายพูดคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชาและไทยค่ะ เพื่อผลักดันให้หยุดยิงทันทีหลังสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างสองประเทศ ส่งผลทำให้มีผู้พลัดถิ่นเกือบหนึ่งล้านคน พร้อมทั้งระบุว่าสันติภาพที่เป็นธรรมและยั่งยืนจะเกิดขึ้นได้ ด้วยกระบวนการเจรจาเท่านั้นค่ะ ด้านสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยก็ได้โพสต์ภาพของเติ้งสีเจนผู้แทนพิเศษด้านกิจการเอเชียกระทรวงการต่างประเทศจีน ซึ่งเดินทางเยือนไทยและกัมพูชาอีกครั้งระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม ก็มีการถ่ายภาพคู่กับนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี แล้วก็ภาพคู่กับ ฮุนเซนขออภัยค่ะ แล้วก็ภาพคู่กับฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาค่ะเติ้งซี่เจนได้แสดงความกังวลต่อสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ พร้อมทั้งระบุว่าภารกิจเร่งด่วนก็คือการบรรลุข้อตกลงหยุดยิง แล้วก็กลับมาเจรจาเพื่อแก้ไขข้อพิพาทชายแดนอย่างสันติ โดยจีนสนับสนุนความพยายามในการไกล่เกลี่ยของอาเซียน และบทบาทสำคัญของคณะผู้สังเกตการอาเซียน ในการตรวจสอบการหยุดยิง และยินดีที่จะสร้างบรรยากาศและเวทีสำหรับการเจรจาระหว่างสองฝ่ายอีกครั้ง และก็หวังว่าไทยและกัมพูชานั้นจะร่วมมือกันพยายามที่จะฟื้นฟูความไว้วางใจซึ่งกันและกัน แล้วก็สร้างสันติภาพขึ้นใหม่ตามแนวชายแดนค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะโฆษกเลขาธิการสหประชาชาติระบุว่า ยู เอ็น สนับสนุนให้ไทยและกัมพูชาลดความตึงเครียดผ่านการเจรจา และร่วมแสดงความยินดีต่อแถลงการณ์สรุปผลการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนนัดพิเศษที่จัดขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างสองประเทศ พร้อมทั้งย้ำว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งค่ะที่ไทยและกัมพูชานั้นจะต้องเข้าร่วมการเจรจาทวิภาคีที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยความมุ่งมั่นที่จะยุติความขัดแย้งนี้ค่ะ